คุณตาและยายเอียดมาจากยะลาค่ะ เด็กๆบ้าน3ซอก็เลยพาคุณตาไปดินเนอร์กันบนเรือนะคะ บ้านเราก็เหลือคุณตาแค่คนเดียวแล้วค่ะ เพราะคุณยายจากเราไปแล้ว ครบ100 วันพอดีเลย คิดถึงคุณยายจังเลยเนาะ คุณยายอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ขอบคุณพี่เอสุภชัยด้วยนะคะ วันนี้จองเรือโอปูเลนต์ให้พวกเราค่ะ นี่คืออาเอียดกับคุณตานะคะ อาเอียดก็คือน้องสาวของคุณตานั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ เรือโอปูเลนต์นะคะ คุณตาก็ตาลอยๆกลุ่มๆแล้วค่ะ อาเอียดก็มีความสุขสุดๆไปเลยมาเที่ยวบ่อยๆนะ จะได้พาเที่ยวทุกที่เลยค่ะ พี่ซีนายก็กินอย่างฟินเลย ส่วนน้องซาเนียก็กินจนพุงออกแล้วค่ะ ลมอ่อยๆเย็นๆสบายๆนะคะ นั่งทิ้งตัว เห็นทุกคน happy แล้วก็มีความสุขค่ะ นี่เลยค่ะ พี่น้องคนละพ่อคนละแม่ ไปด้วยกันทุกที่เลย ที่ขำไม่ใช่อะไรนะคะ จะอยู่ด้วยกันแทบจะ24 ชั่วโมงแล้ว